อยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับนี่ พักพวกนะเพื่อนๆน้องๆมา มาส่งนะนี่หลายคนเลยนะ <laughs> มาเจอกันนะประเทศไทยนะ ตอนนี้ก็นั่งรอขึ้นเครื่องนะเครื่องออกรอบเที่ยงคืนยี่สิบห้านาที ก็ไปกันสี่รูปคนนะ <laughs> สี่รูป นะไปที่ญี่ปุ่นกันนะไปเปลี่ยนบรรยากาศไปพิชิตความหนาวนะ <laughs> เออ เนี่ยคนนี้ไปอ่ะพี่บิ๊กหรือพี่บิ๊ก พี่บิ๊ก พี่บิ๊ก พี่บิ๊กนะ <laughs> นี่สองรูปนะพี่เบนซ์แล้วก็พี่แบงค์นะ กำลังปรึกษาเรื่องอะไรกันอยู่ไม่รู้ไม่รู้นะ กำลังปรึกษากันอยู่นะ กำลังกำลังทำอะไรนะ อ๋อกำลังสมัครอินเทอร์เน็ตต่างประเทศนะครับ เป็นบรรยากาศห้องน้ำสนามบินบ้างนะ กว้างขวางใหญ่โตมโหฬาร อ่ะ <laughs> นี่โยมดูนะ ขึ้นเครื่องลำนี้นะครับ เอส หนึ่งศูนย์สาม รอขึ้นรถไฟนะ เนี่ย เดอะแก๊งเดอะแก๊ง <laughs> ครับ ไปกันนะ ตอนนี้อยู่กันที่อูเมดะนะ เดินชมวิวอากาศก็ยังเย็นอยู่ คนเดินไปเดินมาก็เยอะนะ เนาะเดี๋ยวจะไปดูเหมือนกับสกายวอล์กหรือเปล่าอยู่บนตึก สูงเลย เดี๋ยวโยมดูสูงฝั่งนู้นเลยนะนี่ที่สูงสูงอะ ที่สูงสูงเลยนะ <laughs> สวยงาม นะบรรยากาศดีมาก <laughs> ผมต้องคิดมากนะมีแสงเรืองรองด้วยนะ <laughs> บันไดเลื่อนนะไม่เหมือนที่เมืองไทยเลย ที่นี่ดีกว่า <laughs> นี่นะ ขึ้นมาเป็นสูงมากนะตึกสูงมาก ค่าขึ้นชมคนละหนึ่งพันห้าร้อยเยนนะ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว มีแบบคล้ายต้นคริสต์มาสนะคริสต์มาสเผือกหรือเปล่าสีขาวนะสวยงามเห็นไหม นะคริสต์มาสเผือก <laughs> อ่านไม่ออกแต่ว่า
อะไร
น่าจะเป็นสิ่งสถานที่สำคัญพี่ นี่เลยพี่ นี่เคยเห็นในหนังเคยในหนัง เป็นออปป้าเมืองญี่ปุ่น ก็ได้ นะ
น้องตัดเองนะ
นี่ครับพี่
มันไม่หมดทีเหรอ
หนึ่งนาที
พี่พาไปดูข้างล่างด้วยเนี่ย
พอแล้วพี่ถ้าถ้ามันยาวยาวยาวเราก็ถ่ายได้เลย เราปิดกดกดหยุดได้เลย
ไม่เอาติดจบอยู่น้อง
ไม่อะหยบหลบซีนเลย เนี่ยท้องฟ้าสวยมากนะ ต้องหลบพี่เบ้งกัน โดดลงไปนะ ขึ้นมา ขึ้นแบบขึ้นลิฟต์นะ เราก็โดดลงไป เนี่ยบรรยากาศยามค่ำคืนมาดูเมืองใหญ่ของที่ญี่ปุ่น
ได้ไหม
เราอยู่ไทยมาก็นานแล้วนะเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ได้
<laughs> โยมที่ไหนมีโอกาสก็มาได้นะนี่เป็นชิงช้าแดงนะมันมีชื่อของมันอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะเฮลไฟ
พี่ถ่ายให้ผมหน่อย
หรือเปล่าเฮล
เอาเอาแบบนี้นะ
เฮลไฟ
Help me please
ตึกรามบ้านช่องเยอะเลยนะลองหันไปทางตึกด้วย
พี่พี่ถ่ายหน่อย
อะอะไรอะไร
พี่ถ่ายให้ผม
ต้องหันไปด้วย
หนึ่ง
แต่มืดใช่ไหม
ไม่มืด
ตอนนี้ก็ ขึ้นมานั่งบนชิงช้าแดงนะ เนาะมาชมบรรยากาศยามดึกๆนะที่
ทำไมติดพี่ไหม
ญี่ปุ่นนะนี่เราซื้อมาคนละหนึ่งใบพี่แบงค์
ครับ ใช่
<laughs> มืดหน่อยมืดหน่อยนะเดี๋ยว
หน่อยไม่หน่อยอะไรเยอะเลยแสงแสงหันหน้า
เออแสงแสง
หายแบงค์
เพิ่มแสงหน่อย
เดี๋ยว
อย่ามองข้างล่างนะถ้ามองถ้ามองข้างล่างก็คืออาจหัวใจวายตายได้
นี่วิวหลังวิวหลังนี่ตึกรามบ้านช่องนะ ชิงช้าแดงนะ เป็นเหมือนกระเช้า แต่ก็บรรยากาศในกลางคืนก็ สวยงามมาก ตึกรามบ้านช่อง นะ เราก็กำลังลง ตอนนี้อยู่ที่ปราสาทโอซาก้านะเป็นปราสาทที่มีความสำคัญต่อประเทศญี่ปุ่นนะโดยเฉพาะในสมัยก่อนมีการทำสงครามปราสาทนี้เนี่ยก็หลงเหลือมาตั้งแต่ยุคสมัยนั้นนะเพราะว่างั้นนะ แล้วก็โยมดูนะว่ามีแม่น้ำล้อมรอบด้วยสมัยก่อนเนี่ยถ้าข้าศึกมาก็คงแบบต้องนั่งเรือนะแล้วก็ปีนกำแพงหินขึ้นไปกว่าจะเข้าไปถึงตัวปราสาทได้ โยมดูบรรยากาศอากาศก็หนาวด้วยนะ หนาว หนาวมากนะไม่หนาวธรรมดา แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะนะไม่ใช่เฉพาะพระไม่ใช่เฉพาะคนไทย มีหมดเลยนะต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายโยมมีโอกาสก็มาได้นะที่นี่อย่าลืมมาเช็คอินนะ กำลังขึ้นในบนปราสาทนะ หอบเหมือนกัน เป็นทางขึ้นมาสูงๆพี่เบน
ครับ
<laughs> เหนื่อยไหม จิบจิบ ไม่หอบเลยนะ ออกกำลังกาย อากาศดีมาก นี่เราก็มากันถึงตัวปราสาทแล้วนะ มีนักท่องเที่ยวเยอะนะ นี่นะเราขึ้นมาข้างบนแล้วนะมันยังขึ้นบนได้อีกแต่ว่าเสียค่าเข้าหกร้อยเยนแล้วก็เวลาจะปิดแล้วด้วยเราก็เลยเดินชมรอบปราสาทรอบล่างแต่ก็ถือว่าสูงแล้วนะขึ้นมาสูงแล้วสูงจากข้างล่างเยอะเลย นะนี่ <laughs> ใกล้เกิน บรรยากาศดีมากนะ โยมอย่าลืมมานะอย่าลืมมาเจอคนไทยได้เมื่อกี้นะคนไทยมาเยอะมากนะ <laughs> ปิดกล้องปิดกล้องได้แล้วพี่
เอาเอาต่อเลยเนาะ
ได้ยัง
ต่อเลย
ตอนนี้อยู่กันที่หอคอยซึตคาคุนะครับก็เป็นหอคอยที่มีสีสันสวยงามแล้วก็คนมากันเยอะ โยมหลายๆคนก็จะมาเช็คอินตรงนี้กันถ้าโยมท่านไหนมีโอกาสมาก็อย่าลืมมาที่นี่นะแนะนำเลยมากลางคืนจะได้เห็นแสงไฟด้วยนะเนาะก็สาธุสาธุ เดินเล่นนะเดินกลมกลืน ในโซนหอคอย นะ <laughs> ยังไม่ทันดึกเลยนะแต่ว่าที่นี่ดึกแล้ว บรรยากาศ กลางเมือง <laughs> นี่นะบรรยากาศ คนเยอะเลยนะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะเดินทางกันต่อ <laughs> นั่งรถไฟ Thunderbird นะเป็นรถไฟที่ที่สบายมากนะสบายนี่มีรถไฟนะ ก็จะมีคนเราก็ซื้อตั๋วขึ้นมาวันนี้ใส่มาสี่ชั้นเลยเพราะอากาศหนาวสามองศา นะเดี๋ยวจะไปวัดน้ำใสนะวัดน้ำใส ถือว่าเป็นวัดในในของพุทธเนาะ นะมีความเชื่อหลายๆอย่างเดี๋ยวจะพาโยมไปดูบรรยากาศนี่นั่งข้างๆหลวงพี่บิ๊กนะหลวงพี่บิ๊กนอกจากไปวัดน้ำใสไปวัดไหนอีกอะไปไหนอีกอะ
เราไปศาลเจ้านะครับ
ศาลเจ้าอะไรอะ
ศาลเจ้า ฟูจิมิอินาริ
<laughs> นะมีศาลเจ้าด้วยเดี๋ยวจะพาไปดู นะแล้วก็นั่งไปเรื่อยๆ <laughs> วันนี้เราก็มากันที่ศาลเจ้าฟูจิมิอินารินะแต่ว่าก่อนจะขึ้นไปศาลเจ้าเนี่ยก็ อ่ามาแวะฉันราเมงเมื่อกี้นะราเมงที่ร้านนี้อร่อยมากเลยนะโยมนะ แล้วตามด้วยเนี่ยไอศครีมชาเขียว นะเขาบอกว่าถ้ามาที่นี่จะต้องต้องได้ฉันที่ร้าน นะแต่ยังไม่ได้ฉันเลยถือไว้ก่อน บรรยากาศดีมากนะโยมนะโยมลองอ่าแพนกล้องไปได้เลยนะแพนกล้องดูบรรยากาศ แล้วก็วันนี้เนี่ยอากาศสามองศาก็เย็นกว่าทุกวัน หลวงพี่เองเนี่ยก็นะใส่เสื้อกันหนาววันนี้สี่ชั้นเลย นี่นะ เจอคนไทยด้วย โยมคนไทยนะ นี่ นี่เป็นวิดีโอ ถึงแล้วนะตรงนี้คือศาลเจ้าฟูจิมิอินารินะเราก็ขึ้นมาจากข้างล่างเมื่อกี้เลยนะก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมาก เป็นความเชื่อนะว่าเนี่ยใครที่มาก็ต้องมาไหว้ขอพรที่ศาลเจ้านะจะมีความเชื่อว่าใครขอพรอะไรเนี่ยก็จะได้พรนั้นกลับไปหลวงพี่ก็จะขอพรเหมือนกันขอให้รางวัลที่หนึ่งมาที่หลวงพี่นะ <laughs> แต่ว่าเราจะได้พรหรือเปล่าค่อยว่ากันนะเนี่ยนอกจากศาลเจ้านะมันจะมีประตูด้วยนะ ประตูเนี่ยเขาเรียกว่าประตูโทริอินะเป็นประตูส้มๆนะส้มๆเลยคนมาเยอะแยะมากมาย แล้วก็อากาศดีด้วย ดีแบบอย่างนี้เลยนะ <laughs> ต้องใส่ถุงมือแต่ว่า นั่นแหละนะ <laughs> จบจบ ได้แล้ว
เอาไว้
นี่นะข้างในจะเป็นประตูโทริอินะยาวไปเลย นะคนก็จะเข้าไปเรื่อยๆ พี่ท้ายไปก่อนเดี๋ยวเข้าไป นะ เยอะมาก ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนของประตูโทริอิแล้วนะครับประตูเยอะมาก
และโทนี่
แล้วก็คนก็เดินมาเรื่อยๆเลย
โทนี่เหรอ
ผมชอบเสาใหญ่ๆโทริ
โทนี่อีลูก
เนี่ยอยู่เดินไปได้เรื่อยๆเลยนะมีขึ้นไปแล้วก็วนกลับมาประตูยาวมากตอนแรกก็มีไม่กี่ประตูแต่จริงๆมีเยอะมากนะจะมาขอพรนะรางวัลที่หนึ่งต้องมาที่เราในวันนะ
อ๋อ
<laughs> เย็นสบาย นะวันนี้ได้รูปเยอะแล้วอัดวิดีโอเผื่อโยมด้วยโยมจะได้เห็นบรรยากาศนะ นี่แสงดีมาก <laughs> ได้ให้รูปได้วิดีโอเยอะแล้วนะก็คนจะมาเรื่อยๆเลย ไปขอพรกัน ร้านของกินของเขาเนี่ย เนาะ เหมือนที่บ้านเราเลยนะถังหูลูก ที่ประเทศญี่ปุ่นก็ จะเป็นแบบนี้นะไม้หนึ่งห้าร้อยเยนสี่ร้อยเยน จะมีเกรดด้วยนะนี่ถังหูลูกนะคนต่อแถวกันเต็มเลย แล้วสตรอเบอรี่ลูกใหญ่นะใหญ่ ฝากก็มีนะใครอยากได้อะไรนะมาซื้อเองนะ <laughs> <laughs> นี่ฮะ <laughs> แต่งตัวสวยทุกคนเลย <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะ ขึ้นไปบนวัดน้ำใส เป็นวัดทางพุทธศาสนานะ ซึ่งเขาบอกว่าวัดเนี้ย เป็นวัดที่น้ำบริสุทธิ์นะไหลลงมา แล้วก็เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย ใครได้ทานหรือว่าได้ดื่มเนี่ยก็จะสมหวังในสิ่งที่หวัง นี่บรรยากาศนะ ขึ้นมาใช้ได้เหมือนกัน อากาศก็หนาวลมเย็นมากนี่โยมๆนะ คนต่อแถวขึ้นมาเป็นแถวเลย เดี๋ยวพาดูบรรยากาศข้างบน แน่นไปด้วยผู้คนนะทางขึ้นวัดน้ำใส <laughs> เยอะจริงๆ เราก็ นะเดินไปเรื่อยๆนะ ท่ามกลางฝูงชนนะ ที่หลั่งไหลกันมาเยอะแยะมากมาย <laughs> นี่เยอะเลยนะบรรยากาศ เห็นไหมฮะ นี่ถึงวัดน้ำใสแล้วนะ อันนี้เป็นเหมือนกับประตูนะเหมือนซุ้มประตูบ้านเรานะ <laughs> ซุ้มประตูวัดได้หรือเปล่าซุ้มประตูสีส้มนะเหมาะกับเราพอดีเราก็มาสีส้มนะ ครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่วัดน้ำใสแล้วนะก็ขึ้นมาเมื่อกี้ ก็นี่ก็ถือว่าถือว่าถึงวัดน้ำใสแล้ววัดนี้เนี่ยเขาจะเชื่อกันว่าจะมีแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ไหลผ่านสามสายนะถ้าใครที่มาแล้วได้ดื่มได้กินน้ำที่วัดเนี้ย เราก็จะสมหวังในสิ่งที่หวังหลวงพี่เนี่ยก็มีสิ่งที่หวังเหมือนกันนะก็ขอให้สิ่งที่เคย ตั้งความหวังไว้มาสมหวังนะจากการกลับไปครั้งนี้นะ <laughs> โยมก็เหมือนกันนะท่านไหนที่หวังอะไรก็ลองมาดูได้นะยิ่งเราชาวไทยเนี่ยจะเป็นสายมูนะ <laughs> ดูบรรยากาศได้เลยนะ <laughs> คนมาเยอะมากนะคนมาเยอะมากทุกชาติทุกเพศทุกวัย ก็จะมากันเยอะแยะมากมาย แล้วก็มาช่วงนี้ไม่ร้อนด้วยไม่ร้อนด้วยดีมากๆเลย บางท่านก็แต่งตัวมาเลยนะเป็นชาวญี่ปุ่น มีการจุดธูปนะเหมือนบ้านเราเลย <laughs> นะบรรยากาศ
Yes. เดี๋ยว เอาอะไรคนเลยนะ
ก็ตอนนี้ถึงแล้วนะจุดสำคัญของวัดอาคิโยมิสึหรือว่าวัดน้ำใสนะเนาะคนเยอะมากวัดนี้เนี่ยนะครับมีอายุยืนมา หนึ่งพันสองร้อย กว่าปีแล้วแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นมรดกโลกด้วยนะของญี่ปุ่น มีผู้คนเยอะแยะมากมายในการมาถ่ายรูปตรงนี้นะตรงนี้เป็นหอระฆังนะหอระฆังคนจะมาถ่ายรูปเยอะเมื่อกี้เนี่ยหลวงพี่ก็ถ่ายมาแล้วเหมือนกัน เป็นจุดเช็คอินที่สำคัญจริงๆนะถ้าโยมมาก็ต้องมาโดยเฉพาะเนี่ยเราเป็นชาวพุทธนะเป็นวัดไทยนะวัดไทยของที่ญี่ปุ่นนะแต่ว่ายังไม่เจอพระไทยเลยนอกจากเรา <laughs> โยมก็มาก็ได้นะ แต่ตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะเนาะดูบรรยากาศไปพี่ไป <laughs> เดินดูวิวตรงนี้นะเมื่อกี้เราขึ้นอีกทางหนึ่งแล้วก็มาอีกทางหนึ่ง เนาะคนก็เยอะเหมือนเดิม คนเยอะเหมือนเดิม นี่เมื่อกี้เราขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้เลยนะ นี่ลงมาอีกทางหนึ่งเดินวนนะเดินวน อากาศยังหนาวเหมือนเดิมเลย หนาวเหมือนเดิม ถือว่าเป็นการมาที่ดี นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะมาก ให้ลองถ่ายบรรยากาศได้หมดเลยครับ มีการแต่งตัวด้วยนะแต่งตัวเป็นชาวญี่ปุ่น คนเยอะเหมือนเดิมเนาะนี่ไงตรงถนนตรงนั้นคนเยอะมากเลยพี่ คนเยอะมาก สถานที่ต่อไปจะไปไหนไว้ไว้ไปเจอกันนะ <laughs> ตอนนี้เราก็มากันถึงแล้วนะวัดวัดทองนะที่เกียวโตนะเป็นเหมือนกับอุโบสถที่อยู่กลางน้ำเหมือนบ้านเรา มาดูวัดแถวๆญี่ปุ่นบ้างนะ เจอพระไทยสี่รูปนะยังไม่เจอพระญี่ปุ่นเลย แล้วก็มีโยมมากันหลายท่านเลยนะถ้าโยมมีโอกาสมาก็มาได้ วัดทองวัดทองมันจะมีชื่อภาษาญี่ปุ่นอยู่ชื่อวัดอะไรนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าคนไทยจะเรียกว่าวัดวัดทองนะเป็นมรดกโลกด้วย นะครับ โอเค ไปดูที่อื่นกันต่อ นี่ก็เป็นแผนที่นะครับของวัดคินคาคุจิ หรือว่าวัดทองโตเกียวนะครับ เนาะคนไทยก็จะเรียกวัดทองโตเกียวกัน นี่นะวิวบรรยากาศ ของวัดทองนะ นะ สีทองอาราม ล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำนะ กล้องหน้าบ้างนะ <laughs> ถึงแล้วนะวัดทอง ที่เกียวโต คนก็มาเยอะ นะอ่ามาโยนเหรียญนะให้ลงหลุมนั้นนะไม่รู้ว่าลงไม่ลงนะ <laughs> เออไม่ลงเหรอพี่เอาอีกอันหนึ่งเอาเหรียญไหนเหรียญไหน
เออไม่ลงไม่ลงเอา เหรียญสิบน้อง
แก้ตัวแก้ตัว เหรียญร้อยเหรียญสิบไม่อยู่
เหรียญสิบเหรียญสิบ โยนทั้งหมดเลยลูก
<laughs> เหรียญสิบก็พอนะเราดูเหรียญสิบนะ เฮ้ยไม่ลงเหรอพี่
เออเอาลงให้หมดได้หมดได้ที่มือเออ
อีกอันหนึ่งเหรอ เด้งได้ปะ บรรยากาศข้างในนะมีการจุดธูปด้วย นะเหมือนกับวัดแถวๆประเทศไทย นี่ เดี๋ยวเราก็จะออกจากวัดพระทองแล้วนะครับพาโยมไปดูบรรยากาศมา หลักๆก็จุดเด่นก็คืออ่าวัดทองเนี่ยเป็นศาลาสีทองกลางน้ำ ส่วนอย่างอื่นก็เหมือนกับสวนสาธารณะให้เราเดิน ดูธรรมชาตินะแล้วก็มีของขายตลอดทางมีจุดให้โยมเนี่ยทำบุญ นะ เดี๋ยวก็ไปที่อื่นกันต่อ มาที่วัดทองนะเจอโยมพี่เป็นคนไทยด้วยนี่โยมพี่นะโยมพี่มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว
สิบปีค่ะ
สิบปีแล้วนะมาสร้างครอบครัวที่นี่ <laughs> สาธุ อยู่กันที่วัดเทนยูจิใช่ไหม ก็เป็นวัดที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน นะนี่โบชัวนะที่ได้มา ก็พาเดินชมวัดนะมีทั้ง สิ่งก่อสร้างเหมือนในหนังญี่ปุ่นเลย แล้วก็เนี่ยมีสระน้ำด้วยมีสระน้ำด้วย โยมนะ บรรยากาศดี สามารถมานั่งชิลๆได้เลยนะนั่งชิลๆได้เลย นะแล้วก็สงบด้วย มีคนมาเที่ยวเหมือนกันแต่ก็ไม่ถึงขั้นกับเที่ยวเยอะดูมันสงบนะน่ามานั่งสมาธิ <laughs> จะไปป่าไผ่ด้วยนะแต่ว่าผ่านวัดนี้ก็เลยแวะก่อน นะแวะพาโยมดูว่าเนี่ยวัดมีเยอะที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้มีแค่ที่ไทย นะมีเยอะมาก โยมบางท่านก็แต่งตัวมา แต่งตัวมานะ แล้วก็เดินไปเรื่อยที่นี่จะให้การเดินเป็นหลัก เดินเป็นส่วนมาก เหมือนในหนังหนังญี่ปุ่นเล่นหนังอะไร บรรยากาศนะภายในวัด ก็ร่มรื่นนะ ใบไม้ก็เหี่ยวแห้งหมดแล้ว นะเพราะมันหนาวยังมีอยู่บ้างที่ยังเขียวๆอยู่นะ นี่เป็นเหมือนลานวัดเลยอะเดินได้เรื่อยๆเนาะกว้างมันมีป่าไผ่ด้วย อีกหนึ่งจุดนะที่หลายๆคนจะมาหลังจากออกจากวัด นะเทนยูจิก็คือป่าไผ่นะเป็นป่าไผ่ที่เดินทอดยาวไปก็จะเหมือนกับอุโมงค์ เดี๋ยวพาไปดูป่าไผ่ <laughs> เป็นป่าไผ่เดินเข้าไปนะทอดยาวไปข้างในเลย นี่คนก็จะมากันเรื่อยๆ
คลิปนี้ก็
นะ น่าจะยาวไปนู่นเลย เนาะ <laughs> เหมือนกับเราเดินเอ่อเล่นสวนสาธารณะเลยแต่ว่าอยู่กับธรรมชาตินะ ก็สูดอากาศอันบริสุทธิ์ไป อากาศก็ถือว่าบริสุทธิ์มากนะ แล้วก็ต้นไผ่ก็ต้นใหญ่ด้วยและต้นติดติดกันเหมือนในหนังมันหนังจีนนะพี่หนังญี่ปุ่นที่มีต้นไผ่เยอะ นั่นแหละเหมือนในหนังเลยนะล้อมรอบด้วยต้นไผ่ลำใหญ่แล้วก็สูงด้วยติดติดกัน เนี่ยลองดูต้นไผ่นะ เห็นไหมนี่ ผู้คนก็จะมาเยอะแยะมากมาย ชอบตรงที่อากาศบริสุทธิ์ไม่เหมือนบ้านเรา โยมท่านไหนมีโอกาสก็อย่าลืมมา ตอนนี้ก็ลงกลับมาจากป่าไผ่แล้วนะ <laughs> จะเป็นหมีแพนด้ากินยอดไผ่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดโทไดจินะครับซึ่งเป็นวัดที่สร้างด้วยไม้แล้วก็เป็นไม้ที่เป็นอาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะวันนี้เดี๋ยวค่อยพาเข้าไปดูแต่ว่าเนี่ยจุดเด่นของวัดเนี้ยก็คือตั้งแต่ทางเข้าที่เราเข้ามาเนี่ยจะเต็มไปด้วยกวางเรนเดียร์นะเต็มไปหมดเลย นะมีกวางเยอะมากนะเป็นเหมือนสวนกวางน่าจะหลายร้อยตัวหรืออาจจะเป็นพันตัวเลยนะ คนเนี่ยก็มาเดินเยอะแยะมากมายทั้งมาให้อาหารกวางก็ดีนะครับแล้วก็มาชมวัด นะและช่วงนี้อากาศดีอากาศหนาวไม่ร้อนนะ โยมก็สามารถมาได้มาได้เลย พี่เนี่ยก็ถือว่ามา เยี่ยมชมนะวัดในประเทศญี่ปุ่นด้วยแล้วก็เราก็มา เปิดหูเปิดตานะเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านด้วยไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้านนะ <laughs> ประเทศอื่นๆด้วยนะที่อาจจะอยู่ในโซนเดียวกันนะโยมก็มีโอกาสอย่าลืมมานะวันนี้นะวัดโทนเลยนะ
โทไดจิ
วัดโทไดจิอย่าลืมมานะแนะนำเลยใครอยากจะมาอย่าลืมนะ ข้างในนะ เนาะ นี่นะครับเป็นอาคารไม้หลังใหญ่นะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใช้ไม้ในการสร้าง ใหญ่สมชื่อนะสมจริง นะ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงแล้วนะข้างในวัดโทไดสึนะ ก็เป็นวัดที่เหมือนที่บอกข้างหน้าเมื่อกี้ว่าเป็นวัดที่มีการสร้างจากศาลาไม้หลังใหญ่ที่สุดในโลกนะแล้วก็เราเข้ามาถึงเนี่ยใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆนะข้างในเนี่ยก็จะมีพระประธานนะเป็นองค์พระไดสึ นะเป็นพระที่โยมเนี่ยเคารพศรัทธาของประเทศญี่ปุ่นนะโยมท่านไหนที่มาก็อย่าลืมแวะมาไหว้พระที่นี่นะครับอากาศก็ดีแล้วก็คนเนี่ยก็มากันเยอะ แล้วก็มาไหว้พระกันที่นี่นะโยมนะ บรรยากาศดีมากนะโยมดูได้เลย เนี่ย ไม้ใหญ่ไม่รู้ใช่ไม้กี่ต้นนะคงหลายต้นมากโยม <laughs> เดี๋ยวพาไปชมข้างในนะพาไปชมข้างใน องค์ใหญ่จริงๆนะครับ นี่เราก็กำลังเข้ามาแล้วข้างใน นะองค์ใหญ่มาก นี่นะข้างใน นำพระพุทธรูป องค์ใหญ่องค์ใหญ่มาก ตอนนี้นะโยมนะเราก็มาถึงกันที่เมืองเคียวโตแล้วนะซึ่งก็มาช่วงหิมะตกพอดี โยมหลายคนเนี่ยก็อยากจะดูหิมะเดี๋ยววันนี้เราจะพาดูหิมะนะนี่จุดแรกเลยนะ เป็นจุดเช็คอิน บ้านเราเนี่ยจะมีนางกวักที่จะเป็นแมวกวักนะ กวัก <laughs> กวักโยมเข้ามา แล้วก็เนี่ยบรรยากาศนะจะเป็นช่วงหิมะตกพอดีนะหิมะกำลังโปรยปลายลงมาเลย ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยหิมะนะครับ แม้แต่ว่าเราเดินอยู่นี่หิมะก็มาเรื่อยๆเลย เดี๋ยวพาโยมไปดูเรื่อยๆนะไปดูข้างในตรงที่แบบหิมะมากกว่านี้ อันนี้คือยังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่แต่ว่าเราแวะเช็คอินแล้วก็เดินรับหิมะไปเดี๋ยวหัวเราก็จะขาวนะ <laughs> ไม่ได้ขาวเพราะผมนะขาวเพราะหิมะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะ ตอนนี้เรามาถึงบนสะพานแล้วนะเดินได้มานิดเดียวเป็นสะพานยาว แล้วก็ตรงนี้วิวดีมากแล้วก็จะมีหิมะตกโยมดูหิมะกันทางเดินหิมะเต็มไปด้วยหิมะเลย นี่เราแต่งตัวนี้นะก็เปลี่ยนรองเท้ามาอีกแล้ว
อืม
เป็นรองเท้าสำหรับหิมะเลยนะกันหิมะ <laughs> มาที่นี้รองเท้าเยอะเหลือเกิน <laughs> นี่ฮะโยมดูนี่เป็นสะพาน วิวดีมากนะวิวดีมากแล้วคนก็จะมาแช่เท้าก็มี ในน้ำเนี่ยก็คงเป็นน้ำร้อนนะ แช่เท้าเท้าจะได้อุ่น อากาศหนาวจับใจ <laughs> โยมมาอย่าลืมอย่าลืมมาที่นี่นะชอบชอบบรรยากาศหนาวดีนะเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อ อืม นี่ฮะหิมะตกใส่หน้าตกใส่ปาก <laughs> เนี่ยลงมาข้างล่างแล้วนะ จะมีจุดแช่เท้าด้วย เพราะมันหนาว หนาวหนาวหนาวแต่ว่าชอบ ชอบหิมะตกใส่หน้าอย่างเงี้ยฟัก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 เหมือนเกล็ดน้ำแข็งเลย โดนหน้าเรา อืมเดี๋ยวลงข้างปากแล้ว นี่ วิวนะวิว สะพานเมื่อกี้ที่ขึ้นไปข้างบน นี่โยมก็จะมาแช่น้ำกันนะแช่น้ำแช่เท้าเท้าจะได้อุ่น นะตอนนี้เราก็อยู่กันที่หมู่บ้านชิราคาวะนะจังหวัดชิฟุใช่ไหมอ่ะพามาดูบรรยากาศหิมะโยมหลายคนเนี่ยอยากจะดูหลวงพี่ก็มาโยมดูแล้วครับหิมะเยอะมากแล้วก็หิมะตกตลอดเวลาเลยครับโยม โยมดูหลวงพี่มันผมจีวรมานะตอนนี้หิมะเต็มบ่าเต็มหมวกหมดแล้ว <laughs> ซึ่งเนี่ยเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเราที่เราได้มาสัมผัสหิมะจริงๆซึ่งหิมะบ้านเขาเนี่ย ไม่ได้เหมือนที่เราคิดนะ เนาะน่าเล่นกว่าที่คิดมันเบามันบางมันเบาบางนะฮะแล้วก็ดูแบบเหมือนเกล็ดน้ำแข็ง นะแล้วก็อากาศดีมาก จะมานอนเล่นจะลงไปนอนเล่นในนี้ก็กลัวว่าจีวรจะเปียกหมดนะเดี๋ยวขึ้นรถไม่ได้ แล้วก็คนมาเยอะมากเนี่ยโยมดูได้ เราโยมเล่นได้เลย
โยมดูโยมดูสภาพหลวงพี่ด้วย
เดี๋ยวดูสภาพของพี่ด้วยนะตอนนี้แล้วก็เนี่ยมันจะมีจุดอ่า
คนถ่าย
location นะหมู่บ้านสามหลังแต่ว่าตอนนี้หิมะมันกลบไป
เออ
ซึ่งก็จะเห็นยังเห็นหลังคาบ้านอยู่รวมๆนะโยมมีโอกาสอย่าลืมมาอันนี้มาให้โยมดูบรรยากาศนะแล้วก็ประทับใจมากทริปนี้นะ
หมดแล้วหมดแล้ว
พาโยมเดินนะดูความหนาว ของหมู่บ้านนะชิราวาโกะชิราวาคาวะหมู่บ้านอะไรนะพี่นะหมู่บ้านอะไรนะ ชิราวาคาวาโกะ นะ พาเยอะพาโยมดูเดินดูบรรยากาศนะของหมู่บ้านชิราคาวาโกะนะ ที่ญี่ปุ่น ดูหิมะนะหิมะของจริง <laughs> ไม่ใช่ของเล่นนะเรามาสัมผัสหิมะครั้งแรกในชีวิตนะซึ่งก็ ประทับใจมากๆที่ได้มา <laughs> โยมอยากจะดูก็พาโยมมาดูแล้วไม่ผิดหวัง ให้รางวัลสิบเต็มสิบไปเลยนะที่นี่ไม่ผิดหวัง <laughs> มีความสุข happy กับการมาครั้งนี้ หิมะเยอะมากฮะเยอะมากจริงๆ หมู่บ้านก็หลังคาก็หนาไปด้วยหิมะนะครับ เนาะ ครับโยมตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดเซนโซจินะหรือว่าวัดอาซากุสะ ในละแวกนี้เนี่ยจะเป็นซอยอาซากุสะคนก็เลยเรียกวัดอาซากุสะนะ แล้วก็เนี่ยจุดสำคัญของวัดเนี้ยจะมีโคมแดงๆใหญ่ๆบางคนก็จะเรียกวัดโคมแดงตามจุดเด่นของวัดนะก็จะมีผู้คนเนี่ยมาเยอะมากๆมาไหว้พระมาขอพรจะมีเจ้าแม่กวนอิมด้วย แล้วก็มีพุทธเจ้าของญี่ปุ่นด้วยนะ นะของศาสนาพุทธโยมก็จะมาขอพรเยอะเลยมาจุดธูปนะมาโยนเหรียญขอพรทั้งหลายด้านทั้งเรื่องความรักการงานนะธุรกิจหน้าที่การงานขอพรเรื่องที่เราหวังนะเมื่อกี้หลวงพี่ก็ไปมาแล้วเหมือนกันนะไปไหว้พระ ไปหยอดเหรียญมาแล้วเหมือนกันนะส่วนพรอะไรเนี่ยแล้วก็ตามสไตล์ที่เราขอกันนั่นแหละเนาะคนไทยส่วนมากก็ชอบขอพรนะโยมมีโอกาสก็อย่าลืมมาที่นี่ผู้คนเยอะมากเดี๋ยวให้ ลองแพลนดูบรรยากาศ ว่ามีผู้คนมากหน้าหลายตานะครับในการมาที่วัดนี้ บางท่านก็แต่งตัวนะ เป็นชาวญี่ปุ่นเป็นชุดกิโมโนนะมาถ่ายรูปกับวัดเพราะวัดเนี่ยสวยจริงๆอยู่ โคมแดงนะที่เป็นสัญลักษณ์ของวัดนี้นะ โคมแดงใหญ่เลย เนาะผู้คนก็เหมือนที่บอกว่าจะมา กันเรื่อยๆคนแน่นจริงๆนั่นประตูทางเข้า นี่นะภายในวัดอาซากุสะนะ คนก็จะมานะจุดธูป แล้วก็ปัดควันธูปเข้าหาตัวเองนะเขาเชื่อกันว่าการที่เราปัดควันธูปเข้าหาตัวเองเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่ดีๆนะ นะปัดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเรา ตรงนี้จะเป็นจุดที่คนแวะมาทำบุญนะโยนเหรียญ แล้วก็ขอพรอธิษฐานจิตเราก็โยนไปแล้วนะ นะนี่คือบรรยากาศข้างใน ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วนะ ก็ไปที่อื่นต่อ นี่ ผู้คนก็เดินมาเป็นคู่ ตอนนี้คนไม่เยอะนะเพราะเป็นฝั่งขาออกแต่ถ้าเป็นทางเข้าคนจะเยอะ เห็นไหม เจดีย์นะในวัดนะ ก็สูงหลายชั้นเลยนะสวยมากๆนี่ประตูที่เราเข้ามา ผู้คนเวลามาก็จะมาทางประตูนี้นะ ก่อนจะเดินเข้าไปสู่อาคาร ในวัดเมื่อกี้เลย นี่นะการเดินออกจากวัด ความใหญ่ของวัดก็เห็นตั้งแต่ไกลเลย แล้วก็ผู้คนเดินมาแน่นมาก เห็นไหมฮะ นี่เป็นในเขตอาซากุสะ โคมแดงก็จะประดับประดาเป็นตามร้านค้า เยอะมากเห็นไหม